สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะสิมาอ่ารีวิวเนาะในส่วนของอ่าครีมเนาะมื้อนี้ก็อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วอ่าให้เบิ่งผิวหน้าแบบ แบบ นี่เด้อค่ะหน้าสดเนาะนี่ วันนี้ก็สิมาทาครีมให้เบิ่งเด้อค่ะ อืม สิมาทาครีมให้เบิ่ง ว่าแม่ค้าน่ะใช้ตัวใดหน้าคือจั่งขาวจั่งใสแท้ แต่กี้ก็เป็นฝ้าเต็มหมดหม้องนี้ค่ะ ตั้งแต่ท้องลูกคนที่สอง อั่นฝ้าก็ขึ้นเต็มเลย บัดนี้พอได้มาพ้อครีมตัวนี้เนาะเป็นครีม บี เอ นี่ค่ะสองอันนี้ใช้คู่กัน ตอนกลางคืนให้ทาสีเขียวกับสีชมพู ส่วนตอนเช้าให้ทาสีชมพูกับทากันแดด แต่ว่าตัวนี้ของแม่ค้าก็มีครบเซตเลยทั้งสบู่ทั้งอ่า ครีมกันแดดแล้วก็ครีมบำรุงแก้ฝ้าเนาะ บัดตานี้เราก็สิมาทาครีมกันเด้อค่ะ ต้องทาหลายเด้อ มันเปลือง ทาลงไป อ่า เสร็จแล้วก็มาลงสีฟ้า สีเขียว แม่ค้าเว้าผิด ตาบอดสีบ่ อ่า จ้ะ เสร็จแล้ว ลงสองตัวนี้เสร็จแล้วเด้อค่ะ เนี่ย นี่ จม ตัวนี้เด้อค่ะ ตัวนี้เด้อ ตัวนี้เด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ อ่า ลงเสร็จแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ถูเลยจ้า ทาลงไปค่ะ หม้องใดเป็นฝ้าเป็นกระ อ่า ทาไปเลย ใช้ดีอีหลีเด้อสิบอกให้ อยากให้ได้ลองเบิ่ง บ่อยากให้แบบว่า อั่น มาฟัง คำที่แม่ค้าเว้า ว่ามันดีหรือมันบ่ดีก็อยากให้ลอง สำหรับคนใดที่ยังบ่ บ่อยากเชื่อก็อยากให้ลองเบิ่งก่อน อั่น ชุดหนึ่งก่อนก็ได้ เอาเป็นกระปุกแยกไปก็ได้ ขายกระปุกละสองร้อยห้าสิบบาท ให้ลองเบิ่งก่อน จักเดือนหนึ่ง กะว่า อ่า เดือนหนึ่งแล้วหรือว่าประมาณสองอาทิตย์ เห็นความแตกต่างอิหยังแหน่ อ่า ก็ มาเว้าสู่กันฟังเนาะ สำหรับลูกค้าที่อุดหนุน ก็อยากให้งามนำกันเนาะ เพราะว่า อั่น ปัญหาพวกฝ้าพวกกระนี่มันรักษายากอีหลี อั่น อายุยังบ่ทันได้หลาย บาดนี้มีฝ้ามีกระขึ้นในหน้า บัดนี้ก็เอิ้นป้า นี่อย่างเช่น อ่า แม่ค้าเองก็เวลาไปเฮ็ดงานจั่งซี้ น้องน้องอยู่ อ่า ศูนย์ เนาะ เขาเอิ้นยายเอิ้นป้ากันจั่งซี้นะ อันนี้ก็ทาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ นี่ ให้เบิ่งหน้าค่ะ เด้ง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  ใช้แบบซี้ล่ะซุมื้อซุมื้อ จนหลงรัก อยากให้ลองเบิ่งเด้อค่ะ งะ ใช้ก่อนงามก่อนเด้อ